อ๋อพี่น้องนะคะเช้านี้อันบ่มีคลิปลงก็อันลงคลิปกินกาแฟก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะเพราะมันเป็นอัน อันชีวิตประจำวันของเฮาเนาะกาแฟอันกาแฟดำนะคะ กาแฟดำนะคะไม่ใส่น้ำตาลนะคะก็ใส่ ใส่นิดเดียวนะคะแล้วก็ ใส่มะนาวนะคะ กาแฟมากินนำกันพี่น้องนะคะเริ่มการทำงานนะคะถึงจะอยู่หลังกล้องก็ อันแต่งโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันแต่งโตเพื่อสิอัน เอาความมั่นใจนะคะเอาความมั่นใจเอาอัน ความถึกใจของเจ้าของนะคะเพราะว่าอยากแต่งนะคะ แต่งแล้วมันมั่นใจมันมันเบาออกนะมันสินางไรนี่โอ้โห ไปโหลดเลยนะคะเพราะว่า ถ้าถ้าบ่แต่งเนี่ย ดูเหมือนอัน มันสิขาดอีหยังไปอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะคะเวลาอยู่หน้ากล้องนี่ยังไงก็ต้อง อันปากแดงไว้ก่อนเนาะนะคะ อ่าสู้ในวันใหม่วันทำงานอีกวันหนึ่งนะคะ ถามว่ามันมันอัน ขายดีบ่นะคะเป็นเป็นบางวันนะคะเป็นบางวันนะคะ ก็เป็นความโชคดีนะคะที่บางทีข่อยเองได้ได้คูปองเนาะเจ้าของร้านยังบ่ได้แต่ข่อยได้เด้อพี่น้องนะคะอันจะว่าสุดยอดขนาดไหนนะคะก็พอได้อยู่เด้อจ้ะวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ นะคะใครสนใจก็อ่าสามารถเรียนรู้นะคะทำกันได้ อ่าเฒ่าๆแก่ๆอย่างหมู่เฮานี่บ่มีปัญหาดอกพี่น้องเฮ็ดไปโลดนะคะบ่มีหยังผิดหยังถูกนะคะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่นะคะ เฮ็ดไปโลดนะคะบ่มีหยังต้องลงทุนบ่มีหยังต้องเสียนะคะ มีแต่ได้นะคะมีแต่ได้นะคะก็คือได้ความสนุกสนาน อ่า ได้ปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยรับรองว่าบ่บ่อ่าบ่เป็นซึมเศร้าดอกพี่น้องอยู่ในแพลตฟอร์มใดก็แล้วแต่ได้แสดงนะคะ แสดงคือเฮาได้แสดงแสดงนำได้เงินได้นำนะคะอย่างอ่าลง Facebook เนาะได้แสดงด้วยได้เงินด้วยนะคะ นะคะก็เป็นอย่างที่ อ่าน่าทำนะคะบ่ต้องไปใช้ชีวิตให้ อันเรื่อยเปื่อยนะ อันยังอันข่อยเอง <coughs> ข่อยเองแต่กี้เนาะโอ้คันฮู้จั่งซี้นะ นะคะ ถ้ารู้แล้วอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆได้เงินนะคะคงไม่ปล่อยให้ชีวิตเกือบหกสิบแล้วนะคะเนี่ย ถ้าเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้ยข่อยคือสิไปได้รุ่งอยู่พี่น้องคือสิเป็นอินฟูหน่อยๆอินฟูใหญ่ๆคือเขาคือกันเลยเนาะ คือจะเป็นอินฟูเหมือนกันนะคะเพราะว่าอินฟูเดี๋ยวนี้เขาได้เงินนะคะ เห็นเขาอยู่หน้าสื่อนะคะหน้าสื่อน่ะอัน อันดังๆนะคะถึงจะ อ่า ถึงจะอ่าที่ดังๆนะพี่น้องนะคะเดือนหนึ่งบ่ต่ำกว่าอัน สี่ห้าหกเจ็ดหลักนะคะ ต่อเดือนนะคะสิบ่ให้เขาขยันได้จั่งใดพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดได้ซุอย่างแหละนะคะ ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าบท นางเอก บทนางร้ายนะบทอ่าดาวรุ่งดาวโป้หยังก็เฮ็ดได้หมดแหละพี่น้อง เพราะว่าเงินนะคะบางคนว่าโอ้คือเฮ็ดบ่อายเขา เงินจ้ะนะคะเงินเงินทั้งนั้นแหละนักแสดงนัก อ่าสมัยแต่ก่อนเห็นในในในหนังในอันนี้เนาะเดี๋ยวนี้โอ้อินฟูใหญ่ๆนี่บ่ต้องไปเว้าถึงเขาเลย เขาได้เงินนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆนะคะเงินอ่าสี่ห้าหกหลักนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อมาเว้าให้ฟังเพื่อจะเป็นอ่าแรงบันดาลใจนะคะ จากเล็กๆไปหาใหญ่นะคะบ่มีอีหยังที่เฮ็ดแล้ว ไม่มีอะไรที่ทำแล้ว อ่าประสบความสำเร็จเลยนะคะ ทุกการทำงานนะคะมันต้อง อ่าเรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็อันฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะบ่มีไผเก่งกว่าไผดอกพี่น้องนะมัน มันต้องสู้ไปทุกคนนะคะ อัน นะคะก็สู้ๆกันไปนะบ่มีคลิปก็ออกมาเว้าจั่งซี้เลยนี่ มีคนเบิ่งแหน่บ่มีคนเบิ่งแหน่ก็มันเป็นเรื่องของเราเนาะ อันที่เขามาเบิ่งนั่นก็คือ อันบางทีเขาก็อยากอยากเบิ่งอยากรู้นะคะว่าความ อ่า ความอันบ้าความอิหยังของเรานี่เพิ่นก็อยากรู้คือกันนะคะก็ สู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ทำงานเปิดร้านนะคะแป๊บหนึ่งดิฉันก็สิสิไปไปเบิ่งข้าวไปดูข้าวนะตอนนี้เกี่ยวข้าวแล้ว นะคะก็ไปดูข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้ชีวิตวนๆอยู่อย่างนี้นะคะวนๆวนไปวนมาก็ได้เงินอยู่เด้อพี่น้องนะ ได้เงินอยู่นะคะก็อ่า อ่าวัยเกือบจะหกสิบเนาะยังเสียดายเวลานะคะบอกตรงๆว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาจริงๆนะคะ แต่ก่อนนะคะแต่ก่อนอู้คือสิปังกว่านี้พี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนมัน มันเป็นอีหยังที่แรกๆเนาะแรกๆนะคะอาจจะปังกว่านี้นะคะเขารวยกันหมดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนะคะหมู่เฮาเนี่ยมางมตอนหลังงมตอนหลังรวยตอนหลังเด้อจ้ะสู้ๆสู้ๆสู้ๆบ่ต้องท้อต้องถอยเรียนรู้นะคะ อยากเป็นอีหยังก็เรียนรู้นะอยู่ในตรงไหนก็เรียนรู้ตรงนั้นนะคะ มันมีหยังให้เรียนรู้เสมอพัฒนาตัวเองไปนะฝึกฝน บ่มีหยังเกินความสามารถเฮาดอกพี่น้องบ่มีไผเก่งกว่าไผเด้อจ้ะเด้อนะเก่งกันทุกคนนะคะเก่งกันทุกคนนอกจากว่าเราจะ อ่าตั้งใจบ่นะคะ ขยันจริงไหมตั้งใจจริงไหมนะคะ อัน อันบางที่อัน อ่าคนเฒ่าๆคือมาเฮานี่ใจมันนิ่งแล้วเนาะใจมันนิ่งมันไปได้เร็วเหมือนกันนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตา บ่ได้ขึ้นอยู่กับหยังดอกพี่น้องมันขึ้นอยู่กับความอ่าตั้งใจนะคะหาเงินสู้ๆนะคะ พัฒนาไปเรื่อยๆอันเว้าบ่เป็นก็เว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามามันก็เก่งเองเด้อพี่น้องเด้อมันเห็นเงินนี่มันเก่งไปหมดเด้อจ้ะ นะคะเห็นเงินเก่งกันทุกคนนะคะถ้าไม่เห็นเงินนี่มันฝ่อใจมันฝ่อแต่ถ้าเห็นเงินนี่เก่งเด้อจ้ะสู้ๆสู้ๆกินกาแฟโอ้ กินกาแฟตอนเช้านะคะนี่เริ่มหนาวแล้ว อ่าคลิปคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะก็ สวัสดีค่ะนะ